Curry cross court bounce pass to Durant in traffic by James who falls down. It's another dunk for KD. And when it hits Kevin Durant's hands, it's a good pass no matter who it was intended for. k คหรือว่า Kevin d ูแ a n ดเขาคือซูเปอร์สตาร์แห่งวงการบาสเกตบอลโดยทักษะการเล่นที่ยอดเยี่ยมและการชูดบาสท,ที่น่าเหลือเชื่อมันจึงทําให้เขากลายมาเป็นหนึ่งในสุดยอดนักบาสแห่งยุคแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะถ้าเด็กธรรมดาอายุ15คนหนึ่งเกิดได้รับพลังและทักษะการเล่นของเควินดูแลนดไปเรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาติดตามได้ในการสรุปเรื่องราวของ Thunder Star k อกสันขวัญหาย เรื่องเปิดมาด้วยทีมบาสเกตบอลที่มีชื่อว่าอีเกิลที่เล่นอยู่ไม่ใช่พระเอกของเราครับโค้ชที่นั่งอยู่ข้างสนามยิ่งไม่ใช่แต่นี่ต้องหากครับพระเอกของเราเขามีชื่อว่าไบอันไบอันคือผู้จัดก,การของทีมนี้ชื่อของตำแหน่งก็อาจจะฟังดูดีแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นแค่คนใช้ของทีมนั่นแหละครับและตัวเขาเองไม่ได้ฝันว่าจะเป็นแบบนั้นตัวไบอันเป็นคนที่ชอบบาสเกตบอลไปอย่างมากแล้วความฝันที่แท้จริงของเขามันคือการได้เป็นเหมือนไอดอลที่เขาชื่นชอบเควินดูแลน เขาคือหนึ่งในสุดยอดนักบาสแห่งยุคถ้ามีการจัดอันดับนักบาสเกตบอลชื่อของเคดีต้องอยู่ในนั้นเสมอเขาเปรียบเสมือนฮีโร่ของโอคาโฮมาซิตี้ซึ่งไบอันเองก็ฝันที่จะอยากเป็นเหมือนเขาแต่นั่นก็เป็นได้แค่ฝันฝีมือการเล่นบาสของไบรอันมาอยู่ในขั้นห่วยแตกแค่จะเลี้ยงลูกโดยไม่ลงเขายังทําไม่ได้ด้วยซ้ําซึ่งน้องสาวของไบออันเองก็ชอบแกล้งเขาเธอมักจะถ่ายเวลาที่ไบรอันพาไปลงย t u b e เป็นประจํามันช่างตรงกันข้ามกับไอดอลของเขาเสลือเกินเคดีมีแต่คนชื่นชมและยกย่องส่วนไบรอันมี แต่คนล้อเลียนและเยียดยามวันต่อมาไบาอันก็ไปเรียนตามปกติของเขาและระหว่างที่เขากําลังคุยกับเพื่อนเขาก็ได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งเขา้าเธอมีชื่อว่าอลิซาเบธแค่เธอเข้ามาก็กลายเป็นสาวฮอตไปซะแล้วซึ่งไบอันเองก็อยากเข้าไปคุยกับเธอเป็นอย่างมากแต่เพื่อนของเขาก็บอกกับไบอันมันก็คงเป็นได้แค่อีกหนึ่งความฝันของนายละมัง้งนายมีเวลาฝันอีกตั้ง3ปีนะ่ะเหมือนกับการได้อยู่ในทีมบาสเกตบอลของนายน,นั่นแหละแต่ไบอันไม่ได้คิดแบบนั้นครั้งนี้เขาอาจจะมีโอกาสจะได้เขาจึงเดินเข้าไปหาเธอคนนั้นแต่คน ทีมบาร์ก็มาเปิดวิดีโอของไบอันมันคือวิดีโอที่น้องสาวไบอันถ่ายเอาไว้ซึ่งนั่นก็ทําให้ไบอันอับอายเป็นอย่างมากและเขาก็ต้องเดินจากเธอไปไบอันอยากจะเล่นง,งานนักบาร์คนนั้นซึ่งเพื่อนของเขาก็บอกว่าเอาเลยสิทานายแข็งแรงกว่าหรือรวยกว่าแต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นทําใจซะเถอะไบอันเขาก็ับมานอนในห้องด้วยความเศร้าแต่แล้วพ่อของเขาก็เข้ามาในห้องพ่อของไบอันจะพาเขาไปดูการแข่งของวันนี้ซึ่งไบอันเองก็ดีใจเป็นอย่างมากเขาได้มาดูการเล่นของไอดอลของเขาซึ่งเคด ก็เล่นได้สุดยอดเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการชูสามแต้มการจ้ำชอ็อตหรือไม่ว่าจะเป็นการดังเคดีก็ทํามันออกมาได้สมบูรณ์แบบและในระหว่างการพักครึ่งไบอันก็ได้กลายเป็นผู้โชคดีของเกมนั้นเขาได้ลงเล่นฮาร์ปคอร์ดชาเลนจ์มันคือการชูจากครึ่งสนามและถ้าเขาสามารถชูลงห่วงได้เขาจะได้รับเงินทันที2 0 0 0 0ดอลลาร์แต่ด้วยฝีมือการเล่นของไบอันแค่ชูหน้าแป้งก็ลงยากแล้วเขาจึงชูไปโดนหัวมร์คอร์ดแทนแต่เคดีก็ได้เข้ามาให้กําลังใจไบอัน ไบอันได้ถามเคล็ดลับกับเคดีททำไมเขาถึงเก่งได้ขนาดนี้ถ้าผมเก่งแบบคุณได้มันก็คงจะดีซึ่งเคดีก็ได้พูดกับไบอันถ้าฉันให้นายได้มันก็คงดีเหมือนกันคนที่มีฝีมือนายว่าดีใช่ไหมล่ะแต่การฝึกหนักย่อมชนะคนมีฝีมือเมื่อมีฝีมือแล้วไม่ยอมฝึกหนักคนนั้นก็อาจจะแพ้ได้และแล้วมันก็เกิดบางอย่างขึ้นซึ่งนั่นจะเปลี่ยนชีวิตของไบอันไปตลอดกาล ไบอันตื่นขึ้นมาอีกครั้งในตอนเช้าเขาเองก็เดินทางไปเรียนตามปกติของเขาแต่เรื่องปแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นเมื่อเขาสามารถหยิบทุกอย่างขึ้นมาควงได้อย่างคล่องแคล่วและในตอนเย็นระหว่างที่เขากับครอบครัวและเพื่อนเดินทางไปเที่ยวไบอันก็ได้เจอกับอลิซาเบตเขา้าโดยเธอเองก็อยู่กับน,นักบาสนักบาสพยายามชูบาสเล่นเกมเอาของรางวัลมาให้เธอแต่เขาเองก็ไม่สามารถชูลงได้ ไบอันเผอหัวล้อนักบายคนนั้นเขาจึงโยนลูกบอลให้กับไบอันนายกล้าหัวล้อฉันเนี่ยนะแน่จริงนายก็ทําไม่ได้สิไบอันจึงลองชูบอลลูกนั้นปรากฏว่าเขาสามารถชูยลงได้อย่างง่ายดายซึ่งระยะที่เขาทําการชูดมันคือระยะที่ไกลมากๆและไม่ว่าเขาจะลองชูดอีกกี่ครั้งมันก็ลงทุกลูกที่เขาชูดและเขาก็สามารถนําตุ๊ก,กตายักมาให้อลิซาเบธได้และในค่ําคืนนั้นทั้งสองคนก็เริ่มทาความรู้จักกันตัดมาที่ด้านของเคดี ฝีมือของเขาแย่ลงไปอย่างมากแค่ชูนล,ลูกสามแต้มลองๆเขาก็ไม่สามารถทําได้และแม้ว่าเขาจะพยายามสักแค่ไหนมันก็ไม่ได้ผลเลยสักนิดส่วนทางด้านของไบอันเขาได้มาทดสอบฝีมือบาสของเขาไม่ใช่แค่การชูเท่านั้นแม้แต่การคอสโอเวอร์เขาก็สามารถทําได้อย่างคล่องแคล่วและเขาก็ได้คิดอะไรพิเลนขึ้นเขาลองที่จะดังและเรื่องมหาสาร์ก็เกิดขึ้นเมื่อไบอันสามารถดังได้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยเข้าใจนักแต่เมื่อบอันสามารถทําได้ขนาดนี้เขาจึงลองไปคัดทีมบาสและเขาก็สามารถลมทุกคนที่อยู่ในทีมได้แม้แต่โคดเองก็โดนคอน์ลล่อหวังขาและไบอันก็โชวกันดังซึ่งเขาเองก็เป็นคนเดียวในโรงเรียนที่สามารถทําได้บอันกลับมาที่บ้านของเขาอีกครั้งเขาให้เพื่อนของเขาถ่ายวิดีโอให้ เขาโชว์การกระโดดดังข้ามบถทางคันและเขาก็ัำวิดีโอนั้นโพสลง Youtube และการแข่งแมตช์แรกของใบอันก็ได้เริ่มต้นขึ้นพ่อแม่ของเขาเองก็มาเชียร์ด้วยและในการแข่งแมตช์แรกของเขาเขาสามารถคอสโอเวอร์หลบคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายด้ยไม่ว่าจะเป็นการชูดการเลียบหรือแม้แต่การดังเขาก็สามารถทำมันได้ง่าย และถึงแม้อีฝ่าจะพยายามทำแต้มแค่ไหนไบอันก็ยังสามารถบ็อกได้เช่นกันและวไบอันก็พาทีมไปสู่ชัยชนะในแมตช์แรกเขากลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงในชั่วข้ามคืนทุกคนต่างอยากรู้จักไบอันการแข่งของไบอันดาเนินต่อไปเรื่อยๆและเขาก็สามารถทํามันได้ดีเสมอมาอลิซาเบตเองก็มาเชียร์เขาตอนนี้ทุกคนต่างยกย่องไบอันจากเด็กหนุ่มสุดห่วยที่ถูกรอเล่นไปวันๆ ตอนนี้เขาได้กลายเป็นฮีโร่ของโรงเรียนไปที่เรียบร้อยแล้วในวันหยุดเขาได้ไปเล่นโกคาร์กับลิาเบธและทั้งสองคนก็เริ่มรู้สึกดีต่อกันมากขึ้นฝีมือของเคดียังห่วยลงอย่างต่อเนื่องแค่ถ่ายโฆษณาเขายังทำไม่ได้ด้วยซ้ำรายการต่างๆก็ต่างล้อเลียนในฝีมือของเขาแต่ผู้จัดจาก,การของเคดีเองก็เริ่มรู้สึกแปลกๆมากขึ้นเขาได้ไปเห็นวิดีโอการเล่นของไบอันเข้าแล้วมันก็เหมือนกับการเล่นของเคดีเป็นอย่างมากเขาไปดูฝีมือการเล่นของไบอันด้วยตาตัวเองแล้วมันก็เป็นแบบนั้น เขาจึงไปบอกเคดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งก็แน่นอนเรื่องแบบนี้ใครจะเชื่อและในระหว่างที่ไบอันกำลังเดทก,กอลิซาเบธผู้จัดก,การของเคดีก็ได้เข้ามาหาเขาแต่ครั้งนี้ด้วยสถานการณ์ที่ไม่ค่อยเหมาะนักผู้จัดก,การจึงได้ข้อมูลไปแค่เล็กน้อยและในเช้าวันต่อมาผู้จัดก,การก็พาเคดีไปหาไบาอันโดยเขาหลอกเคดีว่าเป็นโครงการพัฒนาชุมชนผู้จัดก,การพยายามให้เคดีจับมือกับไบอันแต่แม้ว่าเขาจะพยายามขนาดไหนมันก็ไม่ได้ผลเคดีได้มากินข้าวกับไบอัน และทั้งสองคนก็เริ่มรู้จักกันมากขึ้นและเรื่องราวในวันนั้นก็ผ่านไปผู้จัดก,การล้มเหลวกับสิ่งที่เขาพยายามทำแต่เขาจะไม่เลิกล้มเขาจะเอาฝีมือของเคดีคือมาให้ได้การแข่งของไบอัานดำเนินต่อไปเรื่อยๆเมื่อเขามีฝีมือมากขนาดนี้อีก้ในตัวเขาก็เริ่มสูงมากขึ้นเขาเอาแต่จะทำแทมเพียงคนเดียวเท่านั้นเขาไม่ส่งลงให้เพื่อนร่วมทีมด้วยซ้ำส่วนทางหน้าของเคดีเขาก็เล่นได้ห่วยเหมือนเดิม ไบรอันได้มาร่วงปาร์ตี้ของห้องแต่อลิซาเบธเริ่มไม่ชอบในตัวเขาเธอบอกว่าเธอไม่ชอบที่ไบรอันเป็นแบบนี้และเธอก็ออกจากงานไปผู้จัดจาก,การได้เข้ามาหาไบรอันเขาพยายามเล่าเรื่องทั้งหมดให้ไบรอันฟังถึงแม้ไบรอันจะเริ่มรู้ตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เขาชอบที่ตัวเขาเป็นแบบนี้และเขาจะไม่ยอมเสียมันไป ผู้จัดก,การเองก็ผิดหวังในตับับอันน่าทากับไอดอลของนาแบบนี้เนี่ยนะและเขาก็จากไปด้วยความผิดหวังตอนนี้โรงเรียนเข้าใกล้แชม้นเต็มทีแล้วเหลืออีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นบยอันได้คุยกับอลิซาเบธอีกครั้งอลิซาเบธก็ได้บอกกับบอันเธอรู้สึกดีกับบอันตั้งแต่แรกเห็นเธอจะชอบคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้เลยไงและเมื่อบอันกลายเป็นแบบนี้<ๆ>เธอก็ไม่ได้รู้สึกดีต่อเขาอีกแล้วบอันได้มานั่งทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น โค้ดเองก็ได้เข้ามาให้กําลังใจเขาเหลืออ e ีกเกมเดียวเท่านั้นไบอันโรงเรียนของเราก็จะได้แชมป์แล้วแต่ไบอันก็รู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเคดีถ้าเขาเก่งแล้วทาให้ไอดเดลตกต่ำขนาดนี้เขากลับไปเป็นเหมือนเดิมซะดีกว่าเขาจึงไปหาเคดีเพื่อแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามยังไงไม่ว่าจะเป็นการทำแบบเดิมเป๊ะๆการไล่มอการช็อตไฟฟ้า มันก็ไม่ได้ผลจนตอนนี้เคดีก็เริ่มถอดใจแล้วเขาจะออกจากวงการบาสแล้วก็มอบหน้าที่ต่อให้ไบอันเขามั่นใจว่าไบาอันจะมาแทนที่เขาได้และเขาเองก็ไม่ได้โกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นไบอันได้ไปหาลิซเบธเพื่อขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาพยายามเล่าเรื่องทั้งหมดให้อลิซเบธฟังและระหว่างที่เขาเล่าเรื่องเขาก็นึกขึ้นมาได้เขาเร่งมุ่งหน้าไปหาเคดีที่สนาม เขาได้โยนบาสใส่หัวไมค์คอดแล้วก็คืนพลังสู่เคดีแล้วมันทําให้การแข่งในวันนั้นฝีมือของเคดีก็กลับมาอีกครั้งในวันต่อมาไบาอันตื่นขึ้นมาด้วยความเศร้าถึงแม้เขาจะทําสินที่ถูกต้องลงไป แต่มันก็ทําให้ฝีมือเขากลับมาห่วยอีกครั้งเขาได้ไปขอโทษเพื่อนของเขาเขาไม่ค่อยได้ใส่ใจเพื่อนนักทางทางที่เพื่อนอยู่กับเขามาเสมอและเขาจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกและตัวเขากับอลิซาเบตเองก็กลับมาดีกันอีกครั้งและกลารแข่งขันรอบสุดท้ายของโรงเรียนก็ได้เริ่มต้นขึ้นไบอันแทบจะไม่สามารถเล่นได้ไม่ว่าจะพยายามยังไงฝีมือของเขามันก็ห่วยแตกเขากําลังจะยอมแพ้แล้วไปนั่งข้างสนามแต่เคดีก็ได้มาให้กําลังใจเขาเขาเริ่มทําในสิ่งที่เขาทําได้เขาดูวิดีโอการเล่นของ มมามากนั่นทําให้เขาได้ศึกษาการเล่นของเคดีด้วยเขาเริ่มวางแผนให้กับเพื่อนของเขาเขาพยายามแย่งลูกและส่งให้เพื่อนร่วมทีมทําแต้มซึ่งมันก็เป็นไปได้สวยและในการชูลูกสุดท้ายเขาก็สามารถชูลงไปได้ไบอันชนะการแข่งขันนี้ด้วยฝีมือของเขาซึ่งทุกคนเองก็ไม่ดีใจกับไบอันเคดีเองก็ยอมรับในตัวเขาขนาดเขาที่เป็นนักบาสเืออาชีพเพราะเขามีฝีมือที่ห่วยขนาดนั้นเขายังคิดที่จะยอมแพ้แต่มันไม่ใช่กับไบอันและหลังจากนั้น ทั้งสองคนก็ได้เป็นเพื่อนกันเคดีเองก็เริ่มสอนบาสให้กับไบอันที่ไบอันมีฝีมือห่วยไม่ใช่เพราะมันเป็นแบบนั้นแต่เป็นเพราะไบอันดู YouTube เสร็จก็มาลองเล่นเขาไม่เคยลองพยายามซ้อมด้วยซ้ําแล้วเมื่อเขาได้มาฝึกกับเคดีอย่างจริงจังเขาก็เริ่มเก่งมากขึ้นเรื่อยและฮันเดอร์สตาร์ก็จบลงแค่นี้ครับถึงหนังเรื่องนี้จะดูเป็นสูตรสําเร็จทั่วไปแต่ผมว่ามันก็ดีมากๆเลยนะครับมันได้ให้ข้อคิดอะไรกับเราไว้เยอะมากอย่างเช่นข้อหนึ่งที่ผมได้จากหนังเรื่องนี้คนอาจจะเเเลล่่่่นฟุตบอไไมได้กงทา นันโดไม่ได้ตีกอล์ฟเก่งเหมือนไทเกอร์วูดหรือเป็นตำนานนักบาสอย่างจอแดนแต่พวกเขากจะเป็นได้แบบนั้นพวกเขาต้องผ่านการฝึกน้าไม่ถ้วนความผิดพลาดและการดูถูกกันมากมายนั่นคือสิ่งที่พวกเราไม่เคยมองเห็นความพยายามอย่างหนกักมันอาจจะไม่ได้พาเราไปถึงฝันแต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าการไม่ทําอะไรเลยถ้าเราลองทํามันจะมีแค่ประสบความสําเร็จกับล้มเหลวแต่ถ้าเราเลิกลงมันตั้งแต่แรกมันจะล้มเหลวตั้งแต่ต้นก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ถ้าใครชอบก็อย่ายลืมกด ไลค์ like, กดแชร์กด Subscribe กับผมเลยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมจนมาถึงตอนนี้สวัสดีครับ